สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับน.ส.พ.NITIRUT ONLINE ทีมงานจกซอยผมออสปารีครับ
แองได้ห้าโมงครับสวัสดีครับ
ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเฮี้ยนดุหลอนนะครับครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ระหว่าง ใต้ต้นตะเคียนครับพอดีผมกับแดงห้าพระองค์ก็ผ่านมาในเส้นทางนี้นะครับก็มาเจอพอดีพอดีผมก็เลยสอบสอบถามชาวบ้านในย่านนี้นะครับเขาก็บอกว่าเป็นต้นตะเคียนนะครับ ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งในย่านนี้นะครับครับเดี๋ยวผมจะให้แดงห้าพระองค์อธิบายสถานที่ตรงจุดนี้ณจุดนี้นะครับ
ครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ตรงใต้ต้นตะเคียนนะฮะตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ สถานที่หนึ่งนะครับที่ผู้คนนะครับ ได้นำผ้าสามสีนะครับผูกไว้ นะฮะเพื่อเป็นสัญลักษณ์นะครับบอกว่าตรงนี้นะครับ นะฮะเป็นต้นไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะแล้วเป็นต้นไม้ที่มีชื่อนะฮะ ท่านผู้ชมนะครับอยากมา กราบไหว้นะครับหรือมาขอพรจากต้นไม้ตะเคียนต้นไม้ตะเคียนนะฮะก็มาได้นะครับทางนี้นะครับเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมจะบอกทางให้ยังไง ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมมานะครับมาจากทาง อ่าเขาเรียกว่า แยกบางพูนนะฮะ ได้ไหมเขาเรียกสี่แยกบางพูน ท่านก็ต้องเลี้ยวซ้ายมานะครับเพื่อจะมุ่งหน้าไปทางเวนเกตนะครับ พอปุ๊บเนี่ยก่อนจะถึงเวนเกตเนี่ย เลี้ยวซ้ายมาปั๊บเนี่ยท่านจะเจอที่กลับรถกลับที่หนึ่งกลับที่สองเลี้ยวเลยนะครับกลับใต้สะพาน กลับที่สองกลับใต้สะพานปั๊บ อ่ากลับรถกลับรถกลับรถใต้สะพานที่สองปั๊บนะฮะท่านก็กลับขึ้นมาปุ๊บเนี่ยท่านจะเห็นเนี่ยเลยจะทางเข้าวัดไผ่เหลืองท่านก็ให้ผ่าน ผ่านมาอีกหน่อยนึง ท่านก็จะเห็น ใต้สะพานเนี่ยฮะให้กลับรถ พอท่านจะกลับพอดีเนี่ยท่านท่านจะกลับอย่ากลับขวานะครับ อย่ากลับเลยท่านต้องเลี้ยวซ้ายมานะฮะ พอท่านเลี้ยวซ้ายมาท่านก็ตามทางมาเรื่อยๆ พอท่านเลี้ยวตามทางมาเรื่อยๆท่านก็จะมาเจอกับ นะฮะข้างคลอง คลองนี้เขาเรียกคลองวัดบางไผ่นะฮะ ท่านวิ่งมาจาก ทางข้างคลองวัดบางไผ่เนี่ย สักประมาณสักสองร้อยเมตรท่านก็จะเจอต้นไม้ต้นนี้นะฮะ อ่าต้นตะเคียนนะฮะแม่ตะเคียนแล้วกัน ความสูงประมาณตรงนี้นะฮะที่เราเห็นนะฮะตรงนี้ ก็ไม่ต่ำกว่าน่าจะราวๆตึกห้าชั้นได้นะครับ
ครับนี่ก็ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งนะครับในย่านนี้นะครับที่มีผู้คนนับถือนะครับ หากใครสัญจรผ่านไปมาในเส้นทางนี้นะครับก็อยากจะมาสักการะบูชานะครับหรือขอพรขอโชคลาภ นะครับ ก็ เชิญได้นะครับ เพราะว่าอยู่ระหว่างข้างทางถนนอยู่ติดริมคลองนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเพราะว่า ทางเราก็ไม่ได้ ว่าให้เชื่อนะครับ แล้วสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็ไม่ควรที่จะลบหลู่นะครับและอีกอย่างหนึ่งครับ ผมกับแดง แค่แนะนำสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือย่านต่างๆนะครับ ครับช่วงนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมกับแดงจะไปลงพื้นที่ที่ไหนครับช่วงนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ